นี่โอ้ยตายแล้ว จะเคี้ยวออกไหม นี่จ้า ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้พาทุกคนมาลงทะเลปากคอกนะ มาลากหอยมาจับปูกันนะคะ <laughs> ลุงบ่าวไปไกลแล้วนะเดินลากหอยสาวปูจับปูตรงนี้นะคะทุกคน นี่ เห็นไหมทุกคน เอาไปต้มแล้วแกะเนื้อผัดข้าวผัดนะ อยู่ใต้กิ่งไม้ลุงบ่าวบอก ตัวนี้อยู่ใต้กิ่งไม้ ได้แล้วจ้ะ หอยแครงขนจ้ะทุกคน นี่ หอยอุหนำจ้ะทุกคนหอยอุหนำ นะปูหินอีกจ้ะทุกคนปูหิน นี่อะไรนี่อะไร หอยแครงขนจ้า นี่นะนี่รู้สึกว่าจะเป็นหอยแครงขนอีกนะนี่ตัวใหญ่เลยจ้ะ หอยแครงขนอีกจ้า นี่ นี่จ้ะ หอยแครงอะไรอุ้ยอันนี้หอยแครงเลือด อุ้ยตัวใหญ่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน อุ้ยตัวใหญ่ๆตรงนี้ตัวใหญ่ๆ นี่ นี่เป็นรอยทางเดินแบบนี้คือแมงดาทะเลนะคะทุกคน นี่ตัวเล็กๆตัวเล็กๆมันเยอะมากฝังอยู่เยอะมากเลยนะนี่ ปูหินจ้ะปูหิน
โอ้ตุ้นทิพย์ลูก ทิพย์ตุ้นทิพย์ทิพย์ตุ้นทิพย์
เอาเร็ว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  ได้
มาทิพย์มา เอายิงทิพย์ยังไง
เอามาตรงนี้ด้วย แดดเริ่มออก นี่ พี่เอาทั้งมา โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่จ้ะทุกคนตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ จะได้ไหม
โอ้ตุ้นทิพย์
โอ้โห
ไปลงในรมเท้า
ขี้โคลน
รมเท้า
หอยกระจกจ้ะทุกคนหอยกระจก โอ้ นี่จ้ะ ตัวใหญ่เลยนะ เจอหอยแครงแล้วจ้ะทุกคน อุ้ยไม่ใช่นะหอยอุหนำจ้ะ ไม่ใช่หอยแครงนะ คิดว่าเป็นหอยแครง นี่จ้ะนี่ลากได้หอยอะไรก็ไม่รู้นะโอ้หอยแครงจ้ะทุกคนหอยแครง นี่จ้ะได้สองตัวแล้วนะ นี่จ้ะทุกคนตรงนี้หอยแครงนอนฝังอยู่นะ นี่จ้า อุ้ยเจออีกจ้ะทุกคนหอยแครงหอยแครง อุ้ยอันนี้หอยอุหนำนึกว่าหอยแครง อันนี้หอยอุหนำ นี่จ้า นี่หอยแครงอีกจ้า นี่ นี่ตรงนี้หอยดาว อุ้ยเก็บสนุกจ้ะ หอยแครงจ้ะทุกคนหอยแครง นี่ ได้เรื่อยๆนะ
โอ้ยตุ้นเยียบแล้ว
นี่ได้แล้วจ้ะทุกคนได้อีกนะ มาเอาอีกจ้ามาเอาอีกจ้าลุงบ่าวมาเอาหอยนี่ได้หอยแครงอีกนะ หอยแครงเดี๋ยวทุกคนหอยแครงอีกจ้า อะไรลุง ไออะไรอีกจ้าทุกคนนี่อุ้ยนี่บ้าหอยแครงตัวใหญ่แล้ว นี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ หูลากเจอหอยแครงมันตัวใหญ่เบิ่มเลยจ้ะทุกคนนี่โอ้ยตายแล้วจะเคี้ยวออกไหม นี่จ้า <laughs> ใหญ่เบิ่ม เจอหอยแครงมันอีกจ้ะทุกคนนี่โอ้ไม่ใช่ หอยแครงเลือด <laughs> เห็นคิดว่าตัวใหญ่ อ่ะ
เร็วไปเที่ยวทั้ง
หอยดาวจ้ะทุกคน ตัวใหญ่เลยนะ
เรื่องมีปูเลย
หอยกระจกจ้ะทุกคนหอยกระจก เก็บไปจ้ะ นี่นะคะ ทุกคนผลงานวันนี้ ได้ทั้งปูได้ทั้งหอย นี่เอาปูใส่นี่ก่อน นี่ หอยแครงหอยกระจกด้วยนะคะทุกคน ได้เยอะเลยจ้า คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ไปจ้ะ